ตอนนี้เรามาทบทวนรูปประโยคนะคะรูปประโยคที่อยู่ในบทที่10นะคะเกี่ยวกับการซื้อขายของเกี่ยวกับการมอกเรื่องเงินกร้านะคะนะมาดูรูปประโยคที่1ก่อนรูปประโยคที่1น,นะคะวัวช่างช่างกัหลินนาไเสี่ห้างช่างวัวช่างช่างกัหลินนาชไเที่ห้าง ปวช้าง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 ทำนี่บ้าบ่อยๆนะคะกินลินนาชี้ก็ว่าไปกับลินนาไปไหนไปเฉี่ยวช้างช่างช้างชางคือศูนย์การค้าเฉี่ยวช้างช่างก็คือศูนย์การค้าที่ไม่ใหญ่นะเฉี่ยวช้างช่างคือศูนย์การค้าเล็กนะคะนะปวช้างชางกินลินนาชี้เี่ยวางชางลินนาเป็นชื่อคนนะคะตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นชื่อของเพื่อนเราได้ อาจจะเปลี่ยนว่าบัวช้างช้างกันทงเสวะก็ได้นะคะชี่่小商场ส่วนไปไหนเนี่ยสถานที่คําบอกสถานที่เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นคําอื่นก็ได้บัชชชชวช้างช้างกันท่าชี่่小商场ก็ได้นะคะบัวช้างช้างกันท่าชี่่ตามด้วยสถานที่นะคะอาจจะเป็นทูซูขวานก็ได้นะคะนะอันนี้คือรูปประโยครูปประโยคที่1 อะเรามาดูรูปประโยคที่สองบ้างรูปประโยคที่สองนะคะอามีคาว่าเชอเชอนี่คือนี่อันนี้นะคะจุจกคกอศูนย์การคา้านะเ个ก,ก็เป็นภาษานามของศูนย์การคา้า这个商รคือศูนย์การค่าแห่งนี้ น很าใหญ่มากนะคะนะถ้าจะบอกว่าไม่ใหญ่ก็พูดว่าเชื่อก็商场不大ถ้าไม่ค่อยใหญ่ใช้คำว่า不大น,นะคะอ่าอีกทีหนึ่งนะคะเชื่อก็商场很大เชื่อเช่อกวนี่นะคะเชื่อก็商场很大商ตัวนี้บอกการค้านะคะอ่ะเชื่อก็商场很大 มาดูประโยคที่สประโยคที่3มเนี่ยเวลาเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ภาษาจีนจะพูดยังไงหรือสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยนะคะาภาษาจีนเรียกว่าอะไรของชิ้นนั้นภาษาจีนเรียกว่าอะไรเราจะมีวิธีถามยังไงมีวิธีแก้ปัญหายังไงถามยังไงนะคะจะถามว่าจะใช้รูปประโยคแบบนี้ในการถามนะคะนักเรียนจําไว้นะคะนะรูปประโยคน,นี้จะมีประโยชน์มากนะคะนะอ่ عة? ประโยคที่สคือ 这个汉语怎么说？这个汉语怎么说？怎么说？มีความหมายว่ามันพูดยังไงนะคะคำว่าเฉมาก็คือแปลว่าอย่างไรนะคะเฉมามักจะตามด้วยกริยาอ่าเฉมาชัวว่าพูดยังไงนะคะเฉมาชีเพราว่าไปยังไงนะคะนะเฉมาชั่วว่าทำยังไงนะอ่าก็ เชื่อก็เชื่อก็หมายถึงสิ่งนี้อ่ะอาจจะอยู่ในอยู่ในลักษณะที่อยู่ในบริบทที่ว่ากําลังเห็นสิ่งของบางอย่างละแล้วเราเรียกไม่เปิดไปอย่างนี้ภาษาจีนเรียกอะไรอ่ะตัวเนี้ยภาษาจีนเรียกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออาจจะรักษาชี้ให้เขาดูหรือว่าอ,อยู่ในสภาพที่เข้าใจว่าหมายถึงอะไรละก็หมายถึงว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยหรือสิ่งเนี้ยนะคะหรืออ่าอ่าตัวเนี้ยนะของชิ้นเนี้ยนะเรียกว่าอะไรก็ใช้คำว่าเชื่อก อาจจะเป็นักษาชี้ว่าเชื่อก็บั่นยวี่怎么说ของตัวนี้เชื่อก็ใช้กับชี้กับสิ่งที่อยู่ใกล้เราถ้าสิ่งที่อยู่ไกลเราเราก็อาจจะชี้ว่าของชิ้นนั้นภาษาจีนพูดยังไงของชิ้นนั้นภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะคะก็จะกลายเป็นน那个汉语怎么说อ个汉语怎么说นะคะอ่ะกลับมาทวนรูปนี้อีกทีหนึ่งคือคำแรกคือเชื่อเพราะว่านี่นะคะ 这个汉语汉语คือภาษาจีน怎么说说怎么พูดนะคะ这个汉语怎么说เเรามาที่รูปประโยคที่4นะคะรูปประโยคที่4เนี่ยาก็จะเป็นการบอกบอกว่าหนึ่งช่างอีอจินนะคะเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่คำว่าอีจินเป็นหน่วยช่างของจีนนะคะเท่ากับห้ากรัม ก็คือครึ่งกิโลกรัมนั่นเองนะ,ะถ้าจะบอกว่าหน,หนึ่งจินเนี่ยนะคะสามเหรียญน,นะสามหยวนของจีนะนะภาษาพูดจะพูดแบบนี้สาฉียนองจินสนาฉียนองจินสาคือสามนะคะขวายเป็นลักษณะนามนะคะสคาฉียวนองจินรูปประโยคอันนี้เราสามารถเอาวิจิน หน่วยมองน้ำหนักเนี่ยนะคะขึ้นมาอยู่ข้างหน้าประโยคได้เป็นอีจินซันควายเฉียนอีจินซันควายเฉียน,นนะคะควายเป็นภาษาพูดหมายถึงเงินหนึ่งหยวนนะคะเงินหน,งหนึ่งหน่วยนะคะนะซันควายเฉียนอีจินเฉียนก็คือมันนี่นะคะ,ะตามด้วยอันนี้ถ้าเราต้องการจะถามล่ะต้องการจะถามว่า สิ่งนี้น้ำหนักแค่เนี้ยหนะ้าร้อยกรัมนะอี่จีนอ่ะมันเท่าไหร่นะเวลาจะถามว่าราคาเท่าไหร่นะเท่าไหร่เนี่ยภาษาจีนใช้คำว่าตัวเสาวเฉียนตัวเสาวเฉียนก็แปลว่า,วาวเท่าไหร่นะคะนะอี่จีนเซียงเจียวตัวเสาวเฉียนนี่เป็นประโยคคำถามอีจ่จีนคือห้าร้อยกรัมที่มาสกูพูดมาแล้ว เชียงแปลว่าหอมนะคะเจียวแปลว,ว่ากล้วยเชียงเจียวจึงแปลว่ากล้วยหอมอีกิน香蕉多少钱一斤香า多少钱在ย湾香蕉呢一斤เนี่ยนะคะห้าร้อยกรัมนะคะครึ่งกิโลอ่ะอ่ะเท่าไหร่อ่ะเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นๆได้นะคะถ้าไม่ใช่ของที่อ่สำหรับช่างขายเป็นกิโลหรือช่างตามน้ำหนัก เราก็อาจจะเป,ปลี่ยนรูปประโยคไปก็จะไม่มีคําว่าอีจินก็คํานามคํานั้นขึ้นมาเลยนะะก็อาจจะเป็นสมมติเราจะซื้อซื้ออย่างอื่น่ะซื้อโค้กแล้วกัวนโค้เ多ียนนะคะนะั้อีจินเชียงเจียว多少钱เชียนางเจียวอาจจะเป,ปลี่ยนเป็นคําอื่นๆอ่าเนื่องจากผลไม้ของจีนเนี่ยส่วนมากเขาช่างตามช่างตามน้ํนาหนักเช่นอแอปเปิลนะแอปเปลิลภาษาจีนก็เรียกว่าพีงหัว ，一斤ก็เปลี่ยนเป็นอึจิ多少钱นะในรูปประโยคนี้ประโยคที่ห้านี้คืออ斤香蕉้多少钱อ斤香蕉多少钱เวลาคุณออกเสียงคําว่า香ให้มีเสียงซีออกมาจากวันด้วยนะคะ香้多少钱ตัวนี้ก็ต้องออกเสียงเป็นเสียงหนึ่งสูงหน่อยจินเสียงหนึ่งสูงหน่อยนะลองเปรียบเทียวให้ฟัง ถ้าว่าเราพูดเสียงต่ำนะคะอะ่จะกลายเป็นว่ายี่จินเซียงเจียวตัวเั่งเฉียนยี่จินเซียงเจียวตัวเั่งเฉียนแตกต่างกันไหมคะฟังแล้วรู้สึกว่ามันแตกต่างกันไหมคะแตกต่างใช่ไหมก็คืออ่ก็คืออยู่ที่ตรงไหนอยู่ที่เสียงหนึ่งขอ,อกเสียงให้สูงกว่าน,นี้นะคะนะกะ็พูดอีกทีหนึ่งยี่จิน 香蕉多少钱？一斤香蕉多少钱？นะคะนะอันนี่คือรูปประโยคที่อ่ใช้บ่อยอ่าก็คือรูปนี้เราสามารถเอาพีกชิงป่ข้างหลังได้ด้วยก็คือ香蕉多少钱一斤เอาเอาหน่วยช่างนะคะมาอยู่ข้างหลังนะคะหน่วยน้ำหนักไปอยู่ข้างหลังก็ได้เหมือนกันอ่าประโยคที่หค่ะ เวลาจะถามว่าคุณทำงานที่ไหนนะคะคุณทำงานที่ไหนนะภาษาจีนใช้รูปประโยคแบบนี้นะคะนนหนินจ้านอกจั่วนนหนินณทำงหนทง่ั่วคำว่าใจเป็นบุพบทบุพบทจะเรียงประโยคเนี่ยแตกต่างจากภาษาไทยถ้าเป็นบุพบทที่เกี่ยวกับสถานที่ใช้คว่าใจ่ใจ่แปลว่าอยู่ คำที่ตามมาจะเป็นคำบอกสถานที่ก่อนนิ้นใจหนอก็คุณอยู่ที่ไหนแล้วก็กลุงชั่วเพางานนะคะนิ้นใจหนอกลุงชั่วถ้าแปลเป็นไทยก็ต้องแปลว่าคุณทํางานอยู่ที่ไหนนะคะนิ้นใจหนอกลุงชั่วคาว่าหนอมีความหมายเท่าเท่ากับที่ไหนสถานที่ไหนนะคะเวลาเราจะตอบก็ต้องเรียงตามประโยคแบบนี้เหมือนกันเช่นว,ว่าหัวใจ หัวใจแล้วตามด้วยคำบอกสถานที่หัวใจอ่ะสมมุติหัวใจบริษัทเอละกันนะอ่ากุ้งจัว่วต้องตอบว่าหัวใจเอกุ้งซื้อกุ้งจัว่วคำว่ากุ้งซื้อแปลบริษัทนะคะหัวใจเอกุ้งซื้อกุ้งจัว่วรูปประโยคแบบนี้นะคะอ่ะรูปนี้ก็รูปประโยคน,นี้ก็จาในจาไปฝึกพ,พูดได้นะแล้วก็คาว่ากุ้งจัว่วที่แปลว่าทำงาน เราสามารถเปลี่ยนไปเอาคำว่าเสีเข้าไปแทนที่ได้เสีแปลว่าเรียนถามว่าคือแปลว่าศึกษาเล่าเรียนนะคะเรียนเฉยเฉก็ได้นะคะนิ้นใจเนาะเรียสีคือเปลี่ยนจากคำว่ากุงจั่วเป็นสีแต่รูปประโยคที่ใช้แบบนี้นะคะนะตามด้วยประโยคที่เจ็ดจ่า果在งนิ้นีก็พิงก อีก็ผิง่งวา่าใจในที่นี้แต่ว่าอีกนะคะชุ่มคือมอบให้ให้แบบไม่คิดตังค์ก็คือให้นะคะนะใจชุ่มหนินอีก็ผิงวดก็คือหลังจากที่ลูกค้าซื้อของเสร็จแล้วคิดตังค์เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะก็คือคนขายเนี่ยก็แถมแอปเปิให้อีกลูกหนึ่งอีกก็เป็นลักษณะนามของผิงปวดด้วยเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงว่าอีก็ สังหรือเจ้าเกือบสังฉลักษณะนามของชังขงก็ใช้เกือลักษณะนามของผิงเัิถ้าเป็นหนึ่งลูกให้ใช้ว่าผิดถ้าเป็นช่างเป็นน้ําหนักให้ใช้วอีจินสองจินส้นจินนะคะใช่อ่ะอีกรอบหนึ่ง่ายซุ้มหมินอีกเกือบแอปเวิมาประโยคที่8ค่ะประโยคที่8ดก็คือบอกว่าเนี่ยอ่ท่านอ่ให้ ให้เงินเรามา20เหรียญน,นะแล้วถอนให้ท่านเนี่ย6เหรียญน,นะคะก็คือประโยคนี้ปกติก็จะเป็นประโยคที่พ่อค้าหรือคนขายของเนี่ยพูดกับลูกค้าเวลาพูดกับลูกค้าจะใช้สรรพนามที่ให้เกียรติหน่อยสรรพนามที่ฟังดูดีนะคะก็คือใช้คําว่านหนิงแทนคาว่านหนินะคะก็เป็นภาษาที่ให้เกียรติแล้วก็ย่อม หน่อยนะคะนะสุภาพกว่าคำว่าหลี่เฉยๆคำที่ประโยคที่8นะคะ mm. นิ้นเจ๋อหัว二十块钱，您给 mm. 我二十块钱，二十块ือ20นะคะ二十块钱块เป็นภาษานาคุณให้ให้ฉันมาคุณให้ฉันมาหรือคุณให้ผมมานะยี่สิบเหรียญ我找您六块 ห找วเจ我找หนิ้นเรี่ยวาเจานิ้นเ,ววเจ,า,นนจาในที่นี้แปลว่าทอนเป็นคำกริยาอก็คือฉันหรือผมทอนให้คุณเนี่ยหกเหรียญราคาสินค้าก็คือสิบสี่เหรียญน,นะคะนะให้ไปยี่สิบเหรียญคุณให้คุณให้ผมมาหรือคุณให้ดิฉันมาเนี่ยยี่สิบเหรียญน,นะดิฉันทอนคุณหกเหรียญน,นะคะนะ วัวเจ่าวัวคือทอนวัวเจ้านิ้นเรียกว่ายคำนะว่าเจ้าเป็นกริยานอกจากจะแปลว่าทอนเงินแล้วยังแปลว่าหาหรือตามหาหรือค้นหาได้ด้วยนะคะเขียนเหมือนกันออกเสียงเหมือนกันเป็นคํากริยาเหมือนกันนะคะแต่ความหมายต่างกันก็คืออักษรจีนตัวนี้ออกเสียงเหมือนกันแล้วก็ความหมายต่างกันนะคะนะนิ้นอีกทีหนึ่งนิ้นให้ผม2เหยวน 我找您六块，您给我二十块钱，我找您六块，啊，าพูดเร็วน่อยก็คือ给我二十块钱我找您六块นะอ่าก็ให้เราทบทวนกลับไปที่ประโยคที่1อ่อันนี้คือรูปประโยค8ประโยคที่เราเรียนในบทที่10บนะคะนะอันนี้เป็นการทบทวนสรุปท้ายบท ่าตอนนี้มาที่ประโยคนี้นะอ่าดตามักจะไปก็ได้นะคะ常常นค้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองนี้กับเพื่อนของฉัน商ุ很大 เราก็ฝึกพูดให้เร็วขึ้นด้วยเวลาพูดจริงๆเราคงไม่ได้พูดเสียงเย็นยานเนาะตามที่ประโยคที่สามนะคะ这个汉语怎么说这个汉语怎么说นะเวลาจะพูดที่สุภาพมากขึ้นก็เติมข้างหน้านิดนึ่งว่า请问请问ก็รบกวนถามหน่อย啊这个汉语怎么说นะตามด้วยประโยคที่สี่三块钱一斤三块钱一斤 我有会哈那卡一斤香蕉多少钱一斤香蕉多少钱我有会好看您在哪儿工作您在哪儿工作我有去检查再送您一个苹果再送您一个苹果我有一百块我有平台您给我二十块钱我找您六块 ok 您给我二十块钱，我找您六块。好，今天我们就要总结有用、八有对等，对吗？